มีการันตีซะขนาดนี้ไม่ใช่ทาโกยากิแบบว่ากะโหลกกะลาของทอดที่เราต้องรอถึง 30 นาทีอะที่โอซาก้าเขามีถนนคนเดินที่ยาวที่สุดในญี่ปุ่นด้วย
ยาวสุ どうもどうも
ดาวมาดูมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
金融
KinyuuD นั่นเองนะคะ
はいはい。
วันนี้กิ๊กกับมิจิเรามาอยู่กันที่โอซาก้านั่นเองค่ะทุกคนแต่ที่สำคัญก็คือที่โอซาก้าเขามีถนนคนเดินที่ยาวที่สุดในญี่ปุ่นด้วย
はいよ。大阪。ยาวสุ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอ้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ สุดยอด
東京の
มิจิ
はいよ。
ที่นี่มีชื่อว่าอะไร
Tenjinbashisuji Shotengai。
เทนจินบาชิซูจิโชเต็งไกนั่นเองค่ะทุกคนแล้วดูเป็นถนนคนเดินที่โอ้โหร้านค้าเยอะมาก
商店
เอาจริงๆที่นี่นะมีทั้งของกินของฝากจะซื้อไปทำกับข้าวก็ได้หรือไม่ก็นักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยจะแบบมาซื้อแล้วก็กินก็ได้นั่นเอง
ได้ได้
แล้วทุกคนคิดดูว่าถนนคนเดินที่ยาวที่สุดในญี่ปุ่นขนาดนี้ระยะทางถึง 2.6 กิโล
2.6キロ。
โอ้โหคิดดูถ้าเดินไปกลับนี่คือ5 กิโล 2เลยนะ
ว้าว
คือวันเดียวผอมได้เลยนะเอาจริง
ねกินเยอะผมไม่ได้
แล้วนี่ มิจิร้านอะไรอะทำไมคนเยอะจัง
ね
โอ้ยนี่ทุกคนดูอันนี้คือร้านของทอดเป็นร้านขายโคโลเกะโอ้โหดูแถวซื้อตรงนี้นะจ๊ะดูแถวจ้ะเต๊ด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 ไปตรงนี้เลยยังโค้งกลับมาด้วยนะตอนนี้มิจิยืนรอแล้วโอ้ยจะได้กินกี่โมงวะเนี่ยไม่จ้าง
อะไร
เธอว่าเราต้องรอกี่ชั่วโมง
ไม่รู้คิวยาวมาก
ทุกคนต้องบอกก่อนเลยว่าร้านนี้คือเป็นร้านที่นิยมมากอย่างนี้ดีกว่าก็มากไม่มากดูจากแถวก็น่าจะรู้ว่านิยมมากนี่โค้งมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะไปเดี๋ยวไปรอซื้อเดี๋ยวเรามาจับเวลากันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ย บ่ายโมง 45เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าเราจะได้ซื้อตอนกี่โมง
ね
โอ้ยใกล้ถึงแล้วเมื่อกี้หิวแย่แล้วเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยแบกท้องมากินที่นี่ทุกคนดูใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้าเหลืออีกประมาณไม่ถึง10คนละตอนนี้รอมาตอนนี้กี่นาทีแล้วเมื่อกี้
เรารอมา 18 นาที19ประมาณ20นาทีแล้วเนาะรออีกนิดทุกคนนี่อันนี้เลยโหเขาสั่งกันเยอะมากเลยนะโหนี่ทุกคนเฮ้ยน่ากินมากเลยอะอยากจะสั่งสัก10
23 ประมาณ 20
อันเลยแต่วันนี้จะกินทั้งวันกินเลยกินเลยอาริกาโตมิจิได้มาแล้ว
อุ้ย
กี่นาทีทุกคนคิดดูของทอดที่เราต้องรอถึง30 นาทีอะ
ね
แต่ละคนนี่คือซื้อเป็น10 อันเลยอะแต่เราต้องกินหลายร้านเราซื้อมา2
ね
อันรอ30 นาที
いや
นี่นะคะอันนี้คือโคโลเกะอันไหนโคโลเกะ
อันนี้コロッケ
นี่ร้านนี้เขาจะขายของทอดก็คือดังที่สุดก็คือโคโลเกะนั่นเองร้านนี้เนี่ยในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าเป็นร้านที่โคโลเกะเนี่ยอร่อยที่สุดในโอซาก้า
コロッケ
หอมมากเลยอะ หอมแบบกลิ่นไม่เหมือนปกติเลยอะ
ね、いいね。
เดี๋ยวดูข้างในไหมดูข้างใน โอ้ยรอแถวตั้งนานทุกคนดูข้างในนี่แบบ เป็นเหมือนแบบครีมๆเลย
มันだね。
โอ้ยอันนี้นะคะคือมันฝรั่งนะคะทุกคนแล้วก็คือเขาแบบละเอียดมากเลยนะ โหหอมมากเลยอะ ชิมก่อน โอ้สุดยอด แป้งบางกรอบมาก เจชิมก่อน
うん。
เป็นไง รสชาติไม่เหมือนหนึ่ง
芋がね、クリームみたい。とろとろ。ね、甘いね。わーん、ロコサクサク。
ทุกคนดู อันนี้อยากให้กินมากคือแบบสมกับการรอคอยเลย
てかね、
เรายืนรอ30นาทีแต่อันเนี้ยคุ้มการรอคอยมาก
トンスコンラソンサンチン。うん。チンでうまい棒。
ชิ้นเดียวไม่พอเรารู้สึกว่าเราพลาดแล้วตอนนี้เราพลาดเพราะว่าถ้าเราจะไปต่อแถวใหม่ดูแถว
失敗したね。
ยาวจ้ะ แถวยาวมาก อร่อยมากทุกคนเดี๋ยวไปชิมอีกอันหนึ่งดีกว่า อร่อยอ่ะส่วนอันนี้คือเมนจิจะต่างกันตรงที่เมนจิเนี่ยจะมีเนื้อแต่โคโลเกะเนี่ยจะไม่มีเนื้อเลยเนื้อแน่นมากอ่ะชิมเลย
ไม่อยาก ไม่อยาก
โอ้โหอร่อยมากคือเขาทอดได้ดีมากเลยนะ
อืม
คือข้างนอกแป้งบางกรอบมากแล้วเนื้อแบบเยอะมากจัดแน่น กิ๊กแนะนำเลยร้านนี้ยังไงก็ต้องกิน
ね、ต้องกินต้องกิน
แล้วร้านนี้ชื่ออะไรไม่ได้บอกเลย
ชื่อなんだっけ中村屋。うん、中村屋。
ร้านชื่อว่า นากะมูระยะนั่นเองนะคะเดี๋ยวปัก
村屋。
location มาให้จริงๆหาง่ายมากเพราะว่า
ใกล้สถานีนะ
เรียกได้ว่า ถนนเส้นนี้เนี่ยร้านนี้เนี่ยดังที่สุดเลย ไปค่ะทุกคนไปกันต่อเอาจริงๆเปิดมาร้านแรกก็คืออร่อยเลยนะ
อร่อยมากอร่อยมากจริง
อร่อยมาก ถนนคนเดินนี้นะคือเขาจะแบ่งเป็นแบบเป็นโดมแล้วจะมีทั้งหมด7โซนไหม
ๆเจ็ดซองนะอืม
มีประมาณ 7 โซนอย่างนี้เลยดีกว่าส่วนร้านของทอดเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่โซน2นั่นเองนะคะคือหาง่ายอ่ะแล้วก็แต่ละโซนเนี่ยมันจะเป็นแบบถนนตรงไปเลยแล้วก็มีร้านค้าซ้ายขวา คือที่นี่เนี่ยสังเกตไหมว่ามันจะมีหลังคาทั้งหมดเลยแล้วคราวนี้เนี่ยต่อให้จะเป็นร้อนหนาวฝนตกเราก็สามารถมาได้เนาะ
มาได้
ใช่มาเที่ยวได้ทุกฤดูเลยแล้วคือมันอยู่ในเมืองเลยนะอันเนี้ย แล้วร้านค้าที่นี่นะคะมีถึง600ล้านกันเลย
สุดยอด
คือถ้ามาเอาจริงๆอะถ้ามาเที่ยวที่เนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งวันเพราะว่าถ้าจะเดินให้ครบเดินไปกลับนี่ก็คือ5กิโลกว่าจุกๆกันไปเลย
นี่
นี่เราเดินมาเรื่อยๆนะแล้วสีนี้มันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเห็นปะ หันมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นสีแดงจ้ะคนละสีอะรู้สึกว่าน่ารักมาก ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เดินมาเลยยังไม่เห็น final เลยเนี่ย
อืมยัง
เรายังไม่เห็นเลยว่า goal ของเราเนี่ยมันไปสิ้นสุดตรงไหนยาวมาก เฮ้ยทุกคนร้านนี้เป็นร้านขายเต้าหู้แต่ว่าเขามีพุดดิ้งด้วยนะคะที่ดังๆเนาะ
อืม
นี่เดินหา เดินจากร้านของทอดเมื่อกี้ประมาณ5 นาที
5นาที
ดูดิบรรยากาศแบบไม่คิดว่าร้านนี้จะมีพุดดิ้งอะดูบรรยากาศร้านดิ <laughs> โอ้ ใส่เลย ว้าว โอ้ทุกคนดูพุดดิ้ง
โอ้
อันนี้ราคาเท่าไหร่มิจิ
300เยน90 บาท
300 เยน90 บาทอ่ะมิจิทุกคนดูเนื้อก่อนตักเลยตักเลยตักเลย
ซื้อ
โอ
โอ้้
ทุกคนดูสุดยอดพุดดิ้ง
ปรุปรุปรุ
โอ้เอาไปชิม โอ้คำใหญ่มาก เป็นไง
อืม
จริงๆร้านนี้นะคะเป็นร้านเต้าหู้แล้วคราวนี้เนี่ยเขาเอาเต้าหู้เนี่ยมาทำพุดดิ้งด้วยก็คือเป็นเต้าหู้พุดดิ้งเออถูกแล้วเต้าหู้พุดดิ้งพุดดิ้งเต้าหู้เนี่ยแหละ
すごいระหว่างโทฟุกับพุดดิ้ง
ระหว่างเต้าหู้กับพุดดิ้งเหรออ่ะป้อนหน่อย
อืม ลองกินลองกิน
มันจะเป็นยังไงวะลองเต้าหู้พุดดิ้ง
ใช่ไหม
แปลกมากเลยอะ
แปลกมากจริง
ปกติเนี่ยพุดดิ้งเนี่ยมันจะเป็นไข่แต่อันนี้เนี่ยกลิ่นมันยังเป็นเต้าหู้อยู่เลยนะ
ๆเนี่ย
ทุกคนสตรอเบอรี่ อย่าเรียกว่าแพ็คอันนั้นเรียกว่าลังอันนี้เป็นแพ็คอันนั้นเป็นลัง900 บาทถูกมากเลยดูแล้วสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากไหมจิ แล้วเป็นลังเลยอ่ะ900ถ้าซื้อเป็นแพ็คก็คือแพ็คละ100เฮ้ยถูกนี้ แพ็คนี้60 บาท ถูกมาก เฮ้ยบรรยากาศที่นี่สนุกนะ
อืมสนุกสนุก
คือทางเดินอะไรเงี้ยก็คือแปลกนะไม่จิ
อืมแปลกมาก
แต่ว่ามีหลังคาตลอดเลยนะแม้กระทั่ง
そうだね。うん。
เดินข้ามแยกยังมีหลังคาเลยทุกคนดูดิ ดีมากอะวันไหนฝนตกก็คือสบาย
ね。
เฮ้ยเนี่ยมีร้านแบบนี้ด้วย
โอ้ดีนะ
นี่โหเราดูแอลกอฮอล์เบียร์
เกเรเกเร100เยน
100 เยน30 บาท มิจิแก้วแรกอะแก้วแรก30ก็คือกินแก้วเดียวพอนะ
เยอะเลย ใช่
แล้วก็เช็คบิลเลย
<laughs> แล้วก็ชั่วโมงหน้า
<laughs> เดินไปเดินไปแล้วก็เดินกลับมากินอีกแก้วหนึ่งเพราะแก้วแรก30 บาท นี่โซน4โซน4หรือโซน5วะ
โซนสี่
เริ่มงงมากโซน4โซน4คือแบบว่าจะเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก หุย
โอ้
เฮ้ยเขามีอะไรด้วยอ่ะทูมิจิ
เนี่ย โฆษณาโบราณ
โฆษณาสไตล์โบราณนะคะอันนี้เป็นโฆษณาร้านปาจิงโกะ เมื่อสมัยก่อนเขาจะทำการโฆษณาแบบนี้นี่ใส่ชุดกิโมโนแล้วก็มาเดินโฆษณาแบบนี้จ้า เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เนี่ย
<laughs> บ๊ายบาย คาวาอิ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมาเดินอย่างเงี้ยแล้วก็โฆษณาแล้วเมื่อกี้ ได้ทิชชู่มาฟรีอีกต่างหากจากการโฆษณาร้านปาจิงโกะนั่นเอง <laughs> น่ารักเนาะ
น่ารักจัง
เขาโบกมือบ๊ายบายให้เราด้วยนะ โอ้ทุกคน ร้านขายกับข้าวจ้า นี่เห็นปะข้าวกล่องเยอะมากอะ ราคาถูกด้วยเนาะ ของถูกๆทั้งนั้น โอ้โหทุกคนดู ซอยนี้แบบวิบวับและนี่จ้านี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ต
ของโอซาก้า
ทามาเดะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของที่ไหนไม่ใช่
โอซาก้า
โอซาก้า เดี๋ยวกิ๊กกับมิจิเราจะทำรีวิว
うん。
เดี๋ยวจะทำรีวิวเพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้ดูไฟดิวิบวับวิบวับวิบวับแบบนี้นะจ๊ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตของโอซาก้าใครอยากรู้เดี๋ยวเตรียมไปดูรีวิวได้เลย นี่ที่นี่มีขายหมดเลยนะเสื้อผ้าพัดลมก็มีขายนะ อันนี้นี่เหมือนร้านสไตล์ประเทศไทยเลยไหมจิ ที่สุโขทัยก็มีนะร้านแบบนี้วางพัดลมขายอย่างเงี้ยนะ <laughs> เหมือนประเทศไทยเอาจริง นี่ทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงโซน 5 แล้วนะคะจริงๆมันเดินมาได้เรื่อยๆแต่โซน 5 ความแปลกก็คือมันจะแคบอ่ะเข้าใจไหมคือซอยมันจะแบบเล็กลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆซอย1เนี่ยจะใหญ่สุด
うん。
แล้วค่อยๆแคบๆแคบๆแต่ชอบซอย5
うん。สนุกね。
กิ๊กชอบซอย5ชอบโซน5รู้สึกว่า ร้านค้าแบบแน่นๆแล้วดูใกล้ๆดูของแบบตึมๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเดินมาเพลินมาก ไปทุกคนต่อไปมาถึงโอซาก้าไม่กินทาโกยากิเหมือนมาไม่ถึง ร้านนี้ โอ้ยมองดีๆคล้ายๆขนมครกเหมือนกันเนาะ ตั้งแต่ปี 2015 นะร้านนี้เนี่ยเขาได้มิชลินบิบกูรูมัมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น มีการันตีซะขนาดนี้ไม่ใช่ทาโกยากิแบบว่ากะโหลกกะลา ร้านนี้เป็นทาโกยากิที่ได้การันตีจากมิชลินนั่นเองนะคะ ดู จริงๆเนี่ยในร้านนี้นะเขาจะมีโต๊ะด้วยเนาะเราสามารถที่จะนั่งกินได้แต่ถ้านั่งกินในร้านเนี่ย1คนก็ต้องสั่ง1เซตมา2คนก็ต้องสั่ง2เซต เดี๋ยวกลัวจะกินไม่หมดก็เลยสั่งมากินข้างนอก โอ้ ร้อนๆชิมก่อนกัดก่อน
ระวังนะ
ไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
あ、そう。
แป้งมีความแบบโมจิโมจิเหนียวเหนียวนะทุกคน แล้วซอสอ่ะเขาราดมาแบบนิดหน่อยเองนะให้มาไม่เยอะนะแล้วดูข้างใน ดูเป็นครีมมี่มากเลยกิ๊กรู้สึกว่าแบบ นุ่มๆอ่ะแปลกดิ ไม่เหมือนร้านอื่น ไม่เหมือน จริงๆไม่เหมือนตั้งแต่ซอสแล้วนะรสชาติซอสก็ไม่เหมือน โอ้ทุกคน โคตรถูกเลยผักร้านนี้ดูดิ
เห็ดนี่20 บาท 20 บาท 12 บาท อันนั้น 16 บาท ดูโน่นเนี่ย18 บาท 20 บาทกะหล่ำปี 30 เท่าไหร่วะ36 บาท โอ้โห ถูกทั้งร้านเลยทุกคนดูร้านนี้
うまいね。
มิจิ
มากนะ
ถ้าบ้านอยู่แถวนี้นี่คือซื้อกลับเลยนะ ซื้อกลับแน่นอน ทุกคนร้านนี้จ้า ร้านนี้เป็นร้านขายปลาเห็นปะรูปปลาปลามากุโระด้วยนะปลาทูน่าด้วยนะ นี่ ข้างในเป็นร้านขายปลาแต่ว่ามีซูชิ ไปไปไม่จิเข้าไปเลย ร้านนี้คือ เด็ดเด็ดเด็ดแล้วดูราคาจ้ะ โอ้ยไม่แพงไม่ต้องดูหรอกราคาไปดูของกินเลย ทุกคนดูซูชิ กล่องใหญ่มาก ทุกคนดูกี่ชิ้นเยอะมากกล่องนี้900 บาท เป็นไงถูกปะราคาหลักร้อยแพงสุดคือ900นะให้ดู ยังไม่หมดกล่องนี้300แล้วดูของเขาดิ ปลาดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยนี่กล่องขนาดกลางไซส์ M เอาจริงๆก็กินไม่หมดนะกล่องเนี้ยมันเยอะมาก600 บาท คนเดียวนี่กินไม่หมดนะบอกเลย600นี่150อันนี้แนะนำมากเพราะว่าเป็นโฮมมากุโระก็คือเป็นปลาทูน่าที่แพงที่สุดใช่ไหมมิจิ
ใช่อยากอันนี้
อยากกินอันนี้ไปไปไปเราซื้อนี้150 บาทเอง ปกติเนี่ย150เนี่ยกินไม่ได้นะ
อืมกินไม่ได้เนี่ย
โฮมมากุโระเนี่ยไปดูต่อเฮ้ยของกินเยอะมาก นี่ มีปลาเป็นชิ้นแบบนี้เลย แล้วข้างในเขาก็ทำแบบนี้เลยนะคะแต่ข้อเด็ดก็คือ มีซูชิเป็นคำแบบนี้ด้วยจ้ะเราสามารถสั่งได้เองแล้วถูกปะเริ่มตั้งแต่15 บาท 30 บาท 30 บาท 30 บาท 45 บาท 60 บาท 45 30เป็นไง โหฉันเป็นคนที่แบบคำนวณตัวเลขได้เร็วมากจริงๆนี่จะกินแบบเป็นเลือกอันนี้2คำนั้น2คำอย่างนี้ก็ได้นะมิจิ
เนี่ย
ถูกเนาะ ไปจ่ายตังค์ โอ้ยได้มาแล้วทุกคนกล่องนี้150 บาท
ถูกเนาะ
ถูกมากดีดู หูยดูปลามากุโระดิ ฉ่ำแบบขึ้นเงามันมาก
เนี่ย 油いっぱいね。
โอ้โหน่ากินมากค่ะทุกคนตอนนี้เราใส่วาซาบิกับโชยุไปแล้ว <laughs> พร้อม้กินมากไปไม่ใช่ชิมดิ
寿司寿司เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล ว いいよ、いただきます。
คือร้านปลาร้านเนี้ยขายแบบราคาถูกด้วยใครมาพักโอซาก้าคือซื้อไปเลยอะไรปะ ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
อร่อย
อยากกิน
อร่อย ทูน่าอร่อยมาก ไขมันเยอะอืม
ทูน่าอร่อยมาก
ทูน่าละลายนะ
แบบจริง เข้าไปละลายได้คือแบบมีความมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถูกมากทุกคน เป็นซูชิสดๆจริงๆเลยแนะนำเลยใครมาโอซาก้านะคะแล้วมาถนนคนเดิน ของกินโดยเฉพาะซูชิร้านนี้กิ๊กกับมิจิแนะนำเลย